ทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยววรรณจะพามาเก็บถั่วฝักยาวนะคะ วันนี้มันออกเยอะแล้วนะคะ ต้องเก็บอีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่าถ้าไม่เก็บนะคะ มันก็จะเนื้อจะไม่แน่นนะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บเลยนะคะ ว่าจะได้กี่ฝักวันนี้ ก็เริ่มเลยนะคะ ดูสิ มันแบบยาวมากเลยนะคะ แล้วก็ใหญ่ด้วย แน่นนะครับ ฝักแน่นมากเลยนะคะ ตอนนี้2 ทุ่มนะคะ ที่อเมริกา ยังสว่างอยู่นะคะ ตะวันตกดินประมาณ2 ทุ่มครึ่งนะคะ ดูสิคะ อันเล็กๆนะคะ ออกเต็มเลย แต่วันนี้มันจะเก็บที่มันยาวๆแล้วนะคะ ที่มันเริ่มแบบว่าเนื้อแน่นๆนะคะ นี่เลยค่ะ ดูอันนี้สิ Look at this one. It's very long. <laughs> มันจะบอกว่าที่อเมริกานะคะ ถั่วฝักยาวหากินยากมากนะคะ คือถ้าไม่มีร้านเอเชีย ก็จะไม่ได้กินอันนี้นะคะ บางทีร้านเอเชียมันก็ไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ตอนซัมเมอร์วรรณถึงได้ไปหาเม็ดถั่วฝักยาวนะคะ เผอิญไปเจอที่วอลมาร์ทนะคะ ทุกปีเลยนะคะ วอลมาร์ทจะมีนะคะ เพื่อนๆทุกคนถ้าเกิดว่าใครอยากปลูกถั่วฝักยาวนะคะ วอลมาร์ทมีขายนะคะ หรือว่าแล้วแต่ปีไม่แน่ใจนะ อันนี้ก็ look I do very good job this year. So big. วรรณจะพยายามเก็บไม่ให้มันแบบว่า มันฝ่อนะคะ เพราะว่าถ้ามันฝ่อแล้วมันจะกินไม่อร่อย อันนี้คือเนื้อมันแน่นมากเลยนะ วันนี้มันจะเก็บไม่เยอะนะคะ เก็บไปประมาณนี้ค่ะ นี่นะคะถั่วฝักยาวที่อเมริกานะคะ จะประมาณนี้ จริงๆมันฝักใหญ่มากเลยนะ ดูสิ หน้าร้อนนะคะ วรรณจะได้กิน ถั่วฝักยาวแบบ เต็มที่เลยนะ แล้วก็ผักอะไรที่วรรณปลูกไว้นะ มันจะออกมาแบบ เยอะนะคะ ค่อนข้างแบบว่า ได้กินแบบ หนำใจเลยนะคะ เวลาออกมาข้างนอกมันเหมือนแบบว่า เหมือนหน้าหนาวจะเข้ามาแล้วอะ ดูสิคะดอกเต็มเลยนะคะ แล้วก็อันเล็กๆก็เต็มเลย วันนี้ก็จะเก็บแค่นี้ก่อนนะคะ ดูสิ จริงๆมันมีเยอะนะคะ แต่ว่าเดี๋ยววรรณเอามาเก็บวันหลัง แล้วก็ แตงก็ดอกเต็มเลยนะคะ แล้วก็ ใบแมงลักวันนะก็เต็ม เยอะอะ แล้วก็มะเขือที่วรรณปลูกนะมะเขือม่วงนะคะ วรรณเอาไปผัดใส่ กุ้ง แล้วก็ผัดใส่ไก่นะคะ ใส่ใบ แมงลักใส่ใบโหระพาอร่อยมากเลยนะคะ เนี่ยเดี๋ยวเอาไปตำนะคะ แล้วก็เอาไปผัด ดูสิ ใครจะเชื่อว่าเราปลูกถั่วฝักยาวได้ วรรณปลูกถั่วฝักยาวได้กินมาหลายปีแล้วนะคะ ปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่ ไม่คิดว่ามันจะเรียกอะไรนะ มันจะขึ้น เพราะว่า มีแมลงเยอะนะ ค่อนข้างเยอะ โอเคค่ะ คลิปนี้มันก็แค่นี้ก่อนนะคะ พามาเก็บถั่วฝักยาวเฉยๆค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ แล้วก็ ขอให้ทุกคน มีความสุขสุขภาพแข็งแรงในทุกๆวันนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ ก็ยังไงเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย